โครงการพระเล็กเณรน้อย ใช้ไปเมื่อ ปีสี่หก สี่ห้า เอาพระถ้ำศูนย์เจ็ดลงมารักษา แล้วก็มาที่ทองภูมิมันอาเจียนอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะมันเป็นอะไร ถ้าอย่างนั้นก็ทำใบส่งตัวไปที่ศรีราช ก็เลยทำใบส่งตัวลงไปศรีราช พอไปศรีราชแล้วไปส่องกล้องดูไม่รู้อะไรเต็มกระเพาะเราก็ตามไปดู เพราะว่าไม่รู้อะไรเต็มกระเพาะโอ้ยไม่อยากรู้มันไม่ได้ยากเลยผ่าออกมาดู อะไรมันเหลือก็เอาอันนั้นมันไม่ดีก็ทิ้ง เขาก็เลยผ่าเปลี่ยนทางเข้าออกใหม่ กระเพาะตัดทิ้งไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมาไม่ตายปีสี่หก พอปีสี่เจ็ด มิถุนาสี่เจ็ดก็เลยมาประเลาะเรา ว่าท่านอาจารย์ดูแลพวกผมหน่อย ถ้างั้นผมนี่ตายแน่นอน เพราะมันกินอะไรไม่ได้โอ้ เราดึงหน้าไม่ถึงหลัง ค่าใช้จ่ายเดือนเดือน บางที ไม่มีกระทั่งแม่น้ำมันรถ ก็เลย คุยกันไปคุยกันมา ไม่รู้คุยกับโยมพิชัยหรือคุยกับใครก็ไม่รู้ ก็เลยได้มา ล้านกว่าบาทหรือสามล้านก็ไม่จำไม่ได้ ก็เลยวันรุ่งขึ้นมาให้โยมเขาให้หมูแดงนะมั้งเก็บไว้ แล้ววันรุ่งขึ้นมาก็เลยพวกหมอเขามาเอาไปบริหารจัดการกันเถอะ ถ้ามันร่อยหรอก็มาบอกเราเราก็เอาจะเอาใส่ให้ ถ้าเราไปกรุงเทพเราก็ใส่อยู่ทีละแสนสองแสนสามแสน บางทีเราก็ใส่ห้าแสนก็มี อย่างปีหกหกนี้เราใส่ไปสองแสน ช่วงเดือนตุลา ครั้งหนึ่งแล้วก็เดือนธันวาครั้ง พอเราไม่ได้ไปกรุงเทพถ้าเราไปกรุงเทพเราก็ใส่ เราไปทุกเที่ยวเราก็ใส่ทุกเที่ยว มี ที่เห็นไม่ตายก็มีอยู่สององค์ เป็นมะเร็งที่ตับ ท่านแหวงที่เคยจำพรรษาอยู่นี่แล้วจำพรรษาอยู่ที่ทุ่งใหญ่ไอ้แหวงนี่อยู่ที่ไรป้าหรืออยู่ที่
แล้วป้า
ไม่ใช่อยู่ไอ้
ระหว่าง
สระวะ
ชาติ
ไม่ใช่
ชาติอยู่ระหว่างครับ
มันชาติอยู่สระวะ
อย่างอยู่แล้วป้า
แล้วที่งูกัดอ่ะ
เป็นแหวน
งูกัดอยู่ที่ไหนแล้วเอามาใส่ยาอยู่นี่
ครับมาจากท่านน้อยมาจากแล้วป้าครับ
ที่งูกัด ใส่ยานี่ควันขึ้นเลย <laughs> งูกัด จันแหวงเคยอยู่จำพรรษาที่นี่แล้วก็ภายหลังมาก็ไปจำพรรษาอยู่ที่ไรป้า แล้วก็ไปอยู่ที่ สระวะ กับจันชาติ ภายหลังมาจันชาติก็เคยกลับมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ก่อนถึงจะขึ้นไปที่ อุดร จันชาตินี้พี่เขย พี่เขยจันชาตินี้ไปอยู่ แดนสนธยา สามสิบเจ็ดวัน ปีสี่หก สี่ห้าปีสี่ห้า พี่เขยจันชาตินี้ไปอยู่แดนสนธยาสามสิบเจ็ดวัน สามสิบเจ็ดวันนี้ ได้กินข้าวสองมื้อมั้งหรือได้กินข้าวมื้อเดียว สามสิบเจ็ดวัน อยู่เมืองมนุษย์นี่สามสิบเจ็ดวัน ไปอยู่ในแดนสนธยานั้น รู้สึกว่ายังไม่ได้พอวัน เพราะไม่ได้กินข้าว ตอนที่มากินข้าวเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวตอนที่ออกมาแล้วนี่ ออกมาจากแดนสนธยาแล้วก็ถึงได้มากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ราคาสามบาทมีนะ ค่ารถเสล้ง จ้างรถเสล้งเข้ามานี่ราคาสองบาท กินก๋วยเตี๋ยวสามบาท แล้วก็ถึงออกมา ออกมาบ้าน เขาเขาเอารถมาส่งจนถึงบ้าน ราคาสองบาทรถเสล้ง แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวระหว่างทางสามบาท พอมีเงินร้อยบาท ติดตัวไป มันเหลือกลับมาเก้าสิบห้าบาท ก็แสดงว่ากินก๋วยเตี๋ยวสามบาท แล้วก็ จ้างรถซาเล้ง ในแดนสนธยามาส่งถึงบ้าน อีกสองบาท เหลือเงินกลับมาห้าไอ้เก้าสิบห้าบาท พี่เขยจันชาติ ที่เอามาให้ตอนที่เราไปทำบุญอยู่ที่หนองบัว ที่ตัวเหลือง ไปอยู่ไปอยู่ในป่ากับเขาไม่รู้ ถือมีดไปเอ๊ะ ไม่ได้ มีดได้กลับมา แต่รองเท้าไม่ได้กลับมา รองเท้าหาย มีดมีดยังเอากลับมาได้ มีเงินไปร้อยบาท ไป พากันไปเที่ยววัด ที่อยู่ในเขต รอยต่อระหว่างเมืองเลย กับหนองคายกับอุดร กับหนองบัวลำพูรอยต่อ หมู่บ้าน พากันไปเที่ยว แล้วพอตอนเช้ามาอาจารย์ชาติไปบิณฑบาต ไอ้นี่ก็ว่าจะลงไปตัดกล้วย ไปเอาหัวปีมาต้มปกติแกจะไปเอาหัวปีมาต้ม แล้วพอภายหลังมาก็เลย วันวันวันที่หายไปนี่ก็เลยไปเลย ไม่ได้กลับมา ก็ไปหากันอยู่สามสิบเจ็ดวัน กว่าจะมาเจออีกทีหนึ่ง ที่ตอนที่เราขึ้นไปทำบุญอยู่ที่ หนองบัว ก็เลยบอกให้อาจารย์ชาติพาพี่ชายมาเล่าให้ฟังหน่อย อาจารย์ชาติก็เลยเอาพี่เขยมาเล่าให้ฟัง ไปอยู่ในแดนสนธยากับเขา ตอนที่เราเอาเณรเอาอะไรมาบวชนี่โอ้เรากลัวที่สุด เรากลัวว่ามันหลงหายเข้าไปในป่าเขาแล้วก็เนี่ยเอ้ย อยู่ที่เพชรบูรณ์มั้งหายสององค์ ไปเที่ยวถ้ำกันแล้วก็หายไปเลย นี่พูดถึงการอยู่ป่า มีใครมาชักชวนไปที่ไหนเนี่ยห้ามไป บางทีมีคนมาเรียก ให้ไปด้วย เราไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์เราก็บอกเขาว่าอย่างนั้น อาจารย์ยังไม่ให้ไปไหน แล้วเขาก็จะหยุด เกลี้ยกล่อมเรา เพราะเรายังไม่ได้รับอนุญาตจากอาจารย์บอกเขาอย่างนั้น อย่าง อยู่ที่ห้วยน้ำขุ่น ปีสามหกจันเถียนมรณภาพ ปีสามเจ็ด ปีสามเจ็ดมีพระไปอยู่ที่ห้วยน้ำขุ่น แล้วก็ เอาเด็กมา มาหาเราก็บอกว่าให้พามท่องขันนาคให้ท่องขันนาคได้แล้วก็เอาทีเราจึงบวช แต่พอพ่อแม่อยากได้ มันท่องขันนาคจะได้แล้วล่ะจะได้กำหนดบวชแล้ว แต่พ่อแม่บอกว่าไม่มีใครช่วยงานที่บ้าน ขอเอามันไป พระก็บอกว่าถ้าเอาไปแล้วมันมันไม่มันไม่กลับมากับเจ้าเราจะทำยังไง ไม่เป็นไรมันกลับมาได้ คือโยมคนนี้ไปตอนเนี่ยหน้านี้เนี่ยหน้าเดือน มิถุนา เดือนพฤษภาเดือนมิถุนานี่นะหายไป หายไปอยู่สามอาทิตย์ แล้วก็ มาร้องทุกข์กับพระ พระก็เลยแผ่เมตตา แล้วก็มันก็เลยกลับมา พอมันกลับมาที่บ้านแล้วก็เลยพามันมาวัดจะให้มันบวช บวชเป็นเณร บวชก็บวช ท่องขันนาคขันเนอก็มาเอาผ้าอยู่นี่เนี่ยไป ผ้าขาวผ้าเขียวก็มาเอาอยู่ที่นี่ไปบวชไปท่องขันนาคมาแล้วถึงมาบวช พอไปหายไปอีกสองสามอาทิตย์ พระก็เลยมาช่วงงานบวชอยู่ที่นี่ บอกว่า มันไม่บวชแล้วมันมันไปแล้ว อ้าว แล้วทำไง ก็พ่อแม่เขามาขอเอาไปเพื่อว่าจะเอาไปช่วยงานที่บ้าน ก็บอกเขาอยู่บอกว่าถ้ามันไปล่ะมันไปมันมันกลับบ้านนะมันไม่ไม่กลับมาหาเจ้านะมันไปเลย ก็บอกเขาแล้วเขาลูกของเขานี่จะทำยังไงเรา ก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยมันไปอยู่บ้านคืนไม่ไม่ตลอดคืน มันไปถึงบ้านก็ ไม่รู้มันหนีตอนไหน พ่อแม่นอนหลับ แล้วมันหนีตอนไหนก็ไม่รู้พอตอนเช้ามาก็ไม่เห็น ไม่เห็นที่มันอยู่บ้านไม่เห็นที่นอนมันมีแต่ที่นอน ตัวมันไม่อยู่แล้วมันพับผ้าห่มเพิ่มไว้ให้เรียบร้อย มันก็ไป นี่ปีสามเจ็ดสามเจ็ดสามแปดสามเจ็ดอยู่ที่ห้วยน้ำขุ่น บนห้วยน้ำขุ่นตรงนี้ ฉะนั้นเวลาเราอยู่ในวัด พวกพระเณรก็เหมือนกัน ไอ้คนที่เป็นทุกข์มากที่สุดก็คือเรา เรากลัวว่ามันลูกเขาจะหาย แล้วเราจะหาลูกที่ไหนมาแทนเขา นั่นคือปัญหา พวกคนมาอยู่วัดนี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะสุขสบายอะไรนะมีคนมาอยู่ด้วยนี่เราเป็นทุกข์ อย่างเวลามาลงศาลามานี่ถ้ากลับไปนี่ถ้าเกิดเรื่อง พี่ใหญ่มาดักอยู่กลางทางเนี่ยทำยังไง แบบเดียวกับ ไอ้ห้วยสังจก ออกมาจะมาทำวัดเช้า พี่ใหญ่ก็มาดักอยู่กลางทาง แยกธาตุแยกขันธ์ให้ซะ หัวไปอยู่อีกข้างหนึ่งแขนไปอยู่อีกข้างหนึ่งขาไปอยู่อีกข้างหนึ่ง หัวก็ไม่เห็นน่ะ หายไปเลย เนี่ยมันมันไม่ได้ว่าจะมีความสุขสบายอะไรนะอยู่ป่า คนจะไปคิดง่าย บางทีพระขึ้นไป บนเขานี่ นู่นต้องเอารถไปรับเอาแปลงหก หายไปนู่น หลายครั้งนะที่ไปเอาได้เอารถไปรับเอาที่แปลงหก พากันขึ้นไปบนเขา เณรฟ้าใสไอ้ครูบาฟ้าใสนี่ก็เหมือนกัน ไปไปไปออกที่ไหนฟ้าใสตอนนั้น เคยหลุดไปไหม หรือหรือรุ่นไหนที่หลุดออกไป ฮะ
ไม่รู้ครับไม่ไม่เคยหลุด
ไหน
ไม่เคยหลุดครับมีแต่ว่าไปเจอตรงทาง
ครูบาฟ้าใสนี่ก็ไป ไปกิ้งอยู่ที่ไหน ที่แผลเต็มตัว
นี่แหละครับ
เหรอ
ตรงทางทางลาดครับทางลง
ทางลงเขานั่นเหรอ
ทางลงรถ
โอ้แถวลงรถเนี่ยโอ้ มันกิ้งอยู่แถวนี้แผลเต็มตัว พ่อต้องมาทำแผลให้ ครูบาฟ้าใสนี่เป็นเณรสมัยก่อน ที่เรียกว่า เณรย่อยๆเณรโหดๆ รุ่นรุ่นครูบาฟ้าใสนี่รู้กันเลยดัง ไปงานหลวงปู่ท่อน งานคล้ายวันเกิดหลวงปู่ท่อนวันที่หนึ่งพฤษภานี่ ไปก็เดี๋ยวก็ได้ประกาศหาอีกแล้ว พระขาวฟ้าใสหายไปอีกแล้ว <laughs> ฟ้าใส ไอ้พระไอ้พระขาวมากับท่านอาจารย์สาครหายไปแล้ว <laughs> ตามหากัน เที่ยงคืนยังหาไม่เจอ <laughs> ตอนงานหลวงปู่เจี๊ยะงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เจี๊ยะก็เหมือนกัน <laughs> พระขาวฟ้าใสหายไป <laughs> ตามหากันตีหนึ่งมั้งกว่าจะได้กลับมาใช่ไหมฟ้าใส <laughs> กว่าจะหาฟ้าใสเจอ จากนั้นเวลาอยู่ป่าเวลาอยู่อะไรนี่ต้องโอ้โห อย่างอยู่ที่จะคุจะเคอะมุนี่โอ้โห เดินตามทางตามเทิงอะไรพวกนี้อาตมาเนี่ยโอ้ยไม่ได้ว่ามีความสุข เพราะเคยรู้จัก เคยรู้จักว่าพวกนี้เขามี พวกเราไม่รู้จักเขา เขามี อย่างเวลานั่งอยู่ตรงนี้ เราถึงได้ติดไอ้กระดาษไว้มันเป็นทางเดิน เวลาเขามา ฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆของวัดเวนี่เป็นเรื่องที่ระทึกใจในหลายๆเรื่อง ฉะนั้นพวกที่มาอยู่วัด ต้องระวัง ใครจะมาชวนไปที่ไหนก็ตามหรือจะออกไปนอกวัดหรือจะออกไปอะไร ต้องคิดเสียก่อนว่า เราอยู่ในการปกครองของครูบาอาจารย์หรือเราอยู่นอกปกครอง ถ้าเราอยู่นอกปกครองคือว่าหมายถึงว่าเราอยากจะไปไหนเราก็ไปตามอำเภอใจของเราอย่างนี้มันไม่ใช่ ถ้าเราไปแล้วถ้ามันไปเกิดอะไรขึ้นมา ถ้ามันไม่เกิดเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก ถ้าไปเกิดพี่ใหญ่เตะตามทางหมดเลย ก็ดูวันนั้นมันมา มันมานี่มานี่เสร็จไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าอะไรนิดหน่อย นู่นมันตัดไปนู่น มันไปดึงไอ้นั่น ไปดึงต้นไม้อยู่ตรงที่ติดกับตชดตรงที่ว่างอยู่ตรงนั้นมันดึงต้นหมากมาทิ้งที่ทาง เลยเลยไปดู หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซน หนึ่ง ร้อยสี่สิบแปดเซนวันนั้นไปวัดกันดูอยู่ ดังนั้นเวลาอยู่วัดเวลาอยู่อะไรนี่ ให้อยู่ในขอบเขตของวัด แต่บัดนี้ปีนี้เรามีที่เพิ่มขึ้นมาอีกที่หนึ่งก็คือ ที่เราทำโรงพยาบาล มันก็มีขอบเขตของโรงพยาบาลอยู่ ที่วัดที่จะอยู่จำพรรษา ถนนนี่เป็นถนนของวัด มีชื่อว่าถนนวัดเวฬุวัน เราขอจากกรมป่าไม้มาเป็นถนน คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้คือกรม ของกรมป่าไม้แล้วพื้นที่ทำสร้างวัดในที่ป่าสงวน อันนี้เราขอพื้นที่ทำใช้พื้นที่ทำวัด แล้วก็มีขอบเขตมีกำแพง แล้วก็ตัดตรงขึ้นภูเขาไปสันปันน้ำ แล้วก็ทางนั้นก็ลงไปที่กำแพงแล้วก็ลงไปถึงขึ้นไปถึงสันปันน้ำถ้าฝั่งสันปันน้ำทางฝั่งโน้น เป็นนอกวัด ทางฝั่งนี้เป็นในวัด ถ้าเวลาเราไปเที่ยวป่าหรือไปอะไรมีจำความจำเป็นที่จะขึ้นไปบนป่า ถ้าเกิดว่ามัน หลุดออกไปนอกวัดมันนี่ นอกขอบเขตของวัดนี่ หลังสันปันน้ำไป เราก้าวไปก้าวก้าวแรกนี่ ขาข้างหนึ่งยังอยู่ในเขตของวัดอยู่พอก้าวที่สองหลุดออกไปเนี่ยถือว่านอกเขตของวัด ถนนก็เหมือนกันกำแพงก็เหมือนกัน มันมีกำแพง แล้วมันนี่ก็เป็นถนนเส้นโน้นก็เป็นถนนของวัดที่เราทำออกไป เป็นถนนของวัด ที่ของวัดแปลงนั้นมันมีที่สี่สิบห้าไร่ แล้วก็ที่สวนทุเรียน สวนทุเรียนอีกสิบหกไร่ ที่เพิ่มเติมเข้ามา เราเปิดประตูออกไป ที่พูดนี่หมายถึงว่าขอบเขตของวัด ผู้ที่จะอยู่จำพรรษา ทำไมเมื่อก่อนไม่พูดก็เพราะไม่ยังไม่ได้ประกาศจำพรรษาวันนี้จะเป็นวันที่ประกาศจำพรรษา ก็เลยพูดขอบเขตของวัดให้ฟัง อันนี้ตามธรรมเนียมตามประเพณีปฏิบัติ ของคณะสงฆ์ เอาล่มเขาหรือเอาสันปันน้ำ เป็นขอบเขตของวัด หรือกำแพงวัด เป็นขอบเขตของวัดหรือถนนของวัด หรือแม่น้ำ แม่น้ำก็เอาล่องน้ำลึก อย่างแม่น้ำโขงนี่เอาล่องน้ำลึกเป็นเขตของวัด ถ้าวัดที่ติดแม่น้ำ ฉะนั้นมันมีข้อจำกัดของคณะสงฆ์นั่น มีข้อจำกัดของมัน ฉะนั้นพอ รู้แล้วว่าหลวงปู่เพิ่นจะอยู่จำพรรษาที่ภูมุต ก็ ก็ก็ไม่เป็นไร แล้วคนอื่นมีใครรู้ข่าวไหมว่าจะมีใครมาเพิ่มเติมอีก ถ้าไม่มีข่าวว่ามีใครมาเพิ่มเติมอีกเราก็จะเริ่มพิธี เริ่มพิธียังไงบ้างวะหลวงตาที่บัตรลืมหมดแล้วเนี่ย ทำอะไรก่อน เหรอ ทำขอขมาก่อน ทำขอขมาพระรัตนตรัยก่อนแล้วก็กราบ กราบครั้งที่หนึ่งกราบครั้งที่สองกราบครั้งที่สาม การกราบนี้ให้พากันพยายามรำลึก ถึงพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของผู้เจ้า เชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของผู้เจ้า เชื่อมั่นในพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตามคำสอนของผู้เจ้า คนที่งดเว้นตามศีล ห้า หรือคนที่กราบรำลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย ถือว่าชื่อว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์นั้นไม่ใช่ว่าเป็นคนเป็นนักบวชอย่างเดียวนะ พระสงฆ์ที่เป็นฆราวาสก็มี พระอริยะ ที่ไม่ใช่ สาวกก็มี เราต้อง เราต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจคำว่าพระสงฆ์สาวก หรือพระสงฆ์ที่ไม่ใช่สาวก ใครล่ะที่ไม่ใช่สาวกก็คือไม่ได้บวชตามเสด็จพระพุทธเจ้า พวกที่เป็นฆราวาส อย่างอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่ เป็นสาวก นางวิสาขานี่ก็เป็นสาวก ที่เรียกว่า พระอริยะ แต่ไม่ใช่สาวก พระอริยะนับเอาตั้งแต่ขั้นไหน นับเอาตั้งแต่ทำลายสังโยชน์ได้สามข้อ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส นี่สังโยชน์ที่เป็นเครื่องลึงรัดจิตใจ ถ้าทำลายสังโยชน์สามข้อนี้ได้แล้วชื่อว่าพระสงฆ์ แต่ไม่ใช่สาวก ต่อเมื่อมาบวช รักษาศีล ตั้งแต่ศีลแปดขึ้นไป ถึงจะถือเป็น พระสงฆ์สาวก แต่ถ้ายังไม่ได้ถือศีลแปด ยังถือศีลห้าอยู่ เป็นพระสงฆ์ที่ไม่ใช่สาวก ที่เรียกว่าฆราวาส เป็นพระอริยะที่ไม่ใช่สาวก มันต้องทำความเข้าใจ ถ้าหากเราไม่ทำความเข้าใจมั่ว ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ มันต้องมีหลัก ทางพระพุทธศาสนานั้นต้องมีหลักมีเกณฑ์ ในตำราต่างๆมันมีที่จะต้องศึกษาทำความเข้าใจ ในครั้งก่อนก็มีการศึกษาทำความเข้าใจ ที่ว่าพระอริยะ สาวกหรือพระอริยะที่ไม่ใช่สาวก มันมีมาดั้งเดิม แต่บัดนี้ถ้าเป็นพระอริยะขั้นสูงขึ้นไป ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำได้ทั้งหมด เหลือสังโยชน์เบื้องบน หรือทำลายสังโยชน์ได้ทั้งหมด นั่นมันมีสังโยชน์คืออะไรสังโยชน์คือเครื่องลึงรัดจิตใจ มันมีอยู่แค่นั้น คือตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส กามราคะพยาบาท นี่เรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำ ถ้าสังโยชน์เบื้องบนก็ มี อีกห้าข้อในสังโยชน์เบื้องบน แต่ขอให้สังโยชน์ ตัวใดตัวหนึ่งมันขาดลงไปเถอะ อย่างตัวสักกายทิฏฐิ มันขาดลงไปแล้วเนี่ยมันไม่มีที่ตั้ง ของสังโยชน์ทั้งหมด มันไม่มีที่ตั้ง เพราะทุกวันนี้สังโยชน์มันมาตั้งอยู่ที่ตัวสักกายทิฏฐิ ความถือเขาถือเรา ถือว่าเราต่ำต้อยกว่าเขาหรือถือว่าเราเขาต่ำต้อยกว่าเราเนี่ย ในความถืออีกถือเขาสิบข้อถือเราสิบข้อ ในตัวสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส ถ้าตัวสักกายทิฏฐิมันถูกทำลายลงไปแล้ว วิจิกิจฉาจะสงสัยกับอะไรศีลพัตตปรมาสเรื่องรูปเรื่องคำไม่มี ในศีลในพจน์ก็ไม่มีนั่น ฉะนั้นถึงต้องทำความเข้าใจกับคำว่าพระสงฆ์สาวก หรือพระ อริยะที่ไม่ใช่สาวก